สวัสดีครับ วันนี้มา ปลูกทุเรียน เพิ่มฮะ บรรยากาศ วันนี้แดดไม่ร้อน ต้นนี้มันเหมือน จะไม่รอด น่าจะท็อปลง ก็เลยมาปลูกต้นเล็กนี้ เพิ่ม เผื่อมันตาย และต้นนี้มาแทน ถ้าไม่ตายก็ ต้นคู่วันนี้ตอนนี้มาปลูก2ต้น ไปดูอีกต้นหนึ่งฮะ อยู่ตรงนู้น ต้นอื่น ก็อยู่ดีครับ ไม่เป็นไร ใบสวยดี ต้นนี้ ใบเหลือง ท็อปน่าจะลง ใบเหลืองร่วงมาแล้ว เขาเรียกว่า รากเน่าโคนเน่าครับสำหรับโรคของทุเรียน เลยปลูกต้นนี้ เพิ่ม เผื่อมันตาย รดน้ำหน่อยปลูกเสร็จแล้ว ไม่ได้ถ่ายตอนปลูกครับ ไม่มีมือ นู่นนะสบายบือ หาดูว่าตอนนี้กำลัง แตกยอดไม้ฮะ นี่คือ ไม่ใช่ลูกหลงครับดอกหลง กำลัง ออกดอกไม่รู้จะติดหรือเปล่า ต้น หนึ่งต้น แล้วก็ต้นนี้ ตายไปแล้วอันนี้คือต้นที่ปลูกใหม่นะประมาณสักเดือน กำลังจะ แตกยอดสวยอะ รดน้ำให้มันสักหน่อย แต่เมื่อคืนฝนก็ตกครับไม่ได้รดน้ำวันนี้รดเฉพาะต้นที่ปลูกใหม่ นั่นครับ ต้นอื่นก็ไม่เป็นอะไรใบ เขียวสวยดีอะ บรรยากาศบนเขา มันมีลูกติดลูกหลงอยู่สัก ต้นละลูก นี่เหมือนต้นนี้ก็มีลูกหนึ่งฮะแต่ไม่รู้มันจะ อยู่หรือเปล่า ลูกใหญ่แล้ว หนึ่งลูก ยอดกำลัง ยอดใหม่ฮะ ใบเหลือง ต้นนี้มีลูกหนึ่ง แล้วก็ต้นนู้นมีอีก ต้นละลูก ทุเรียน3 ปี ปีนี้ มัน ไม่ออกดอกเยอะ ปีหน้าน่าจะเริ่มเอาลูกได้แล้วครับ ก่อน จอบ หลุม ต้นนี้ แขนงเยอะไปหน่อย ตัดทิ้งสักหน่อย มัน เหลืองแย่ง มันจะไปแย่งอาหาร ยอด แต่บางคนเขาบอกว่ามันเป็นหม้อข้าว แต่ถ้ามันไม่โดนแสงแดด เลยมันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ ตัดทิ้งสักหน่อยไม่เป็นไร พาไปดูอีก ที่มันติดลูกอีกต้นหนึ่ง นี่ หนึ่งลูก ต้นเล็กนิดเดียวแต่มันก็ติด แต่ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่า น่าจะหลุด แล้วก็ นี่ครับ อีกหนึ่งลูก เหลือ3 ลูก ฝั่งนู้น ร่วงหมดแล้ว ต้นนี้ใบเหลืองร่วงที่เรา ถ่ายไปดูเนี่ยสภาพ ไม่น่ารอดแต่ก็ มันก็ยังแตกใบอ่อนอยู่ ต้นนี้ก็เคยเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนต้นนี้นะต้นที่ใบเหลืองๆแต่ต้นนี้มันหายแล้วแตกยอดสวย อาการเดียวกันมันอยู่ที่เราว่ามันจะรักษาทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็ตาย ถ้าทันก็รอด มีแค่นี้ตายกับรอด แต่ต้นนั้นที่เราไปรดน้ำมาเมื่อกี้นั้นมันตายไปซะแล้ว ก็เลยต้องปลูกใหม่ นี่คือกรรไกรแต่งกิ่งแต่งแขนง ต้นไหนที่แขนงเยอะๆสูงๆมือตัดไม่ถึงก็ใช้นี่ฮะ กรรไกร เทดิน นี่ใส่มันหน่อย มันไม่ใช่ปุ๋ยนะแต่มันเป็นดินที่เขาปลูกต้นไม้ แต่มันก็คล้ายๆปุ๋ยนั่นแหละครับ ใส่ไปมันหน่อย อันนี้อากาศดีฮะ บรรยากาศบนภูเขาเมฆ ต้นนี้คือ ต้นยาง หักลงมา แล้วก็มาโดน ยอดเนี้ย กิ่งมันกำลังแตก ใหม่ ต้องตัดมันหักทั้งแถบแล้ว เหลือฝั่งเดียวเหลือฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนี่ไม้ตี หักหมดเลยแต่มันกำลังจะแตกยอดใหม่ ยอดอ้วนดีฮะ ต้นนี้ก็3 ปีเหมือนกันนะแต่อยู่สภาพนี้ คือมันไม่โตเลยมันอยู่ติดหินหรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยปลูกต้นนี้เพิ่มอีกต้นหนึ่ง ประมาณสักเดือนหนึ่ง ปลูกพร้อมกันกับต้นที่ไปใส่ดินให้มันเมื่อกี้เนี่ยนะ2 ต้น ต้นนี้แต่มันก็แตกใบสวยน่าจะรอด ต้นนี้ต้นใหญ่อะ ต้นนี้มันปลูกติดหินเหมือนกันนะต้นไหนที่มันอยู่ใกล้ๆหินเนี่ยมันจะไม่ค่อยโตเพราะรากมันจะ ไปได้ช้ากว่าต้นที่มันอยู่โล่งๆเหมือนอย่างนี้ แล้วก็มีทุเรียนเล็กอยู่4 ต้นเพิ่งปลูกเหมือนกัน เหมือนต้นเล็ก ฝั่งนู้นเป็นเงาะ เงาะมี2 ต้น กำลังจะออกดอกเดี๋ยวลูกโตตอนเก็บเดี๋ยวถ่าย ให้ดูอีกทีนึงฮะ ฝั่งนู้นเป็นทุเรียนใหญ่ มีประมาณสัก10 ต้น แต่มันรก ไม่ได้ตัดหญ้า เดี๋ยววันหลังค่อยถ่ายให้ดูด้วยกันนะ นี่เขาเรียกว่า โรค ใบไหม้อะ ไม่รู้จะยังไงรักษา ต้องไปเรื่อยๆครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆผมก็มือใหม่ ไม่เคยมีสวน เพิ่งมาปลูกนี่นะ ก็ถาม คนนู้นคนนี้ไปว่า โรคนี้มันรักษายังไงเขาก็แนะนำมาให้ฮะ เราก็ไป ฉีดยา แต่ส่วนมากเวลาฉีดยาแล้วจะจ้างเขาฉีดนะ ฉีดเองไม่ไหวครับ เหม็น ถ้าฉีดเองก็จะเป็นพวกฉีดปุ๋ยน้ำหมัก ที่มันเป็นชีวภาพ มันไม่เป็นอันตราย อันนี้ใบสวยเลย ต้นนี้แตกยอดใหม่ทั้งต้นนะ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วเริ่มร้อนแล้ว จะกลับกันแล้ว นี่คือถนน ทางขึ้นไปน้ำตก เขาเรียกว่าน้ำตกดาดฟ้าอยู่ที่อุทยาน แห่งชาติใต้ร่มเย็น นี่คือทางกลับบ้าน ถ้าไปตามถนนเส้นนี้ไป ทางฝั่งนี้ ขึ้นไปอุทยานขึ้นไปบนเขา ข้างบนนู่นนะมันมีทางขึ้นไป ถ้าวันไหนมีโอกาสได้พาไปเที่ยวน้ำตก ห่างจากนี่ไปประมาณ 2-3 กิโลได้นะ ใบแมงกินหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็แตกยอดใหม่ ไอ้นี่เขาเรียกว่าลาสนิม ที่เป็นจุด สีแดงๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยมา ให้เขามาฉีดยาให้ ใบนี่เพิ่งแตกยอดใหม่ ไอ้ต้นนั้นเหมือนกัน ลายแดงลง เพิ่งขึ้นยอด เสร็จแล้ว กลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบายครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ